ค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เมื่อคืนได้อะไรบ้างดูก่อนนะคะ ใครตามก็ได้นะคะ ใครไม่ตามก็ไม่ได้205นะคะทุกคน ได้อะไรบ้าง20แล้วก็73อ้าวง่ายๆเลยนะ73แล้วก็420นะฮะ แล้วก็20นะฮะ ถ้าใครตามเมื่อคืนก็คือได้นะ ถ้าใครไม่ตามเราก็คือไม่ได้แค่นั้นเองนะคะทุกคน ถ้าใครเพิ่งใครเพิ่ม รอบต่อไปนะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ02941ค่ะ นะคะ ไปตามใบจ้า 14กันไว้หน่อยนะฮะ ไม่อยากเจาะ จากเจาะ เอ๊ะ เดี๋ยว เจาะนี้ดีกว่า เจาะ9ดีกว่าไหม92 95 98อันนี้ดีกว่า เจาะนี่ดีกว่า 0ก็ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวนะทุกคน เพราะว่าได้0อยู่แล้วค่ะ029 902เนาะ4 409
ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง ในสิบบาทจ้า
0 2อยากเขียนเด่น
ทำไมท้องฟ้ามันไม่สดใส
นักร้องเสียงเพี้ยนเลย
เดือนไม่เห็นดาวเลย
ที่ทุกคนอยากติดเด่นไว้อะไม่รู้ ชอบตาม ไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะทุกคน เน้นอะไรบ้างเอ่ย วิวกิว กิ้วกิว ไม่อยากไอเนี่ยใส่สีนี่เลยมันแบบมันดูไม่สวยแต่ว่ามันดูแบบว่า เน้นไปอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยทุกคน77ไหม77ไหมได้เด่น ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคน ถ้าไป02นะ ถ้าไป02นะ03 06 09 21 25 28ค่ะ03 06 09 21 25 28ค่ะ03 06 09 21 25 28นะฮะ32 36 39นี่นะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านนะข้างบนนี้คือเน้นนะ ขีดเส้นใต้หรือว่ามีสีมีปากกาสีเมจิกนี่คือเน้นนะฮะ แก้วก็มาคู่กับอาจารย์เดานะทุกคน สามารถไปได้หมดเลยนะคะแต่ว่าเราประมาณนี้นะคะทุกคนอ่ะ ขอให้โชคดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน แมลงนี่ก็ ไปแบบเบาๆพอค่ะไม่ต้องไปเยอะ เมื่อคืนก็คือปังมากเนาะ ประมาณนี้ขอให้โชคดีค่ะ